สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Magrood ใช้หูฟังนะคะ รบกวนช่วย แนะนำ Magrood ทีนะคะว่าเสียงเนี่ยได้ยินหรือเปล่าช่วยเช็คเสียงด้วยนะคะ วันนี้ Magrood จะมาไลฟ์เรื่องที่อยากจะไลฟ์มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไลฟ์สักทีนะคะ คือเรื่องทำดีได้ดีมีจริงหรือนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่ Magrood ได้รับมาจาก นักเรียนห้องเรียนออนไลน์นะคะ แล้ว Magrood คิดว่าหัวข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ด้วยนะคะ ในการใช้ชีวิตในสวีเดนหรือการใช้ชีวิตทั่วๆไปนะคะ บางที่เวลาที่ชีวิตเราเจออุปสรรคมากมาย เราก็จะรู้สึกท้อได้นะคะ เริ่มกังขาว่า เอ๊ะ ทำดีได้ดีเนี่ยมันมีจริงหรือ เดี๋ยวมาแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ ระหว่างนี้รบกวนช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ ระหว่างนี้เนาะมาดูกันว่าทำดีได้ดีมีจริงหรือ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ทักทายกันค่ะ นะ วันนี้ก่อนจะไลฟ์ Magrood ก็ได้ส่งข้อความหาเจ้าของคำถามแล้ว ดีใจที่ เจ้าของคำถามมี การวางแผนในอนาคตนะคะ เวลาที่เรา ทุกข์เศร้าแล้วเรารู้สึกว่าวางแผนในอนาคต มองเห็นภาพในอนาคต อันนั้นเป็นคือสัญญาณดีนะคะ โอเค ตืดๆ เดี๋ยว Magrood ขออนุญาตแชร์แป๊บนึง ใครคิดว่าไลฟ์นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเอง หรือกับคนที่เรารู้จักก็แชร์ไปได้นะคะ แชร์ไปได้ โอเค ทำดีได้ดี มีจริงหรือ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรคะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไร สำหรับ Magrood แล้วนะคะ Magrood คิดว่าอย่างนี้นะคะว่าทำดีดี ตัดคำว่าได้ออกนะคะ Magrood จะคิดแบบนี้ว่า ทำดี ตัดคำนี้ออกค่ะ เชื่อมั่นว่า ทำดีแล้วมันดีนะคะ อาจจะไม่ได้ดีในตอนนี้ อาจจะไม่ได้ดีในตอนนี้นะคะ บางทีชีวิตเราปัจจุบันเนี่ย ชีวิตปัจจุบันของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นผลมาจากอดีต มันเป็นผลมาจากเหตุปัจจัยหลายๆอย่างมาประกอบกันเนาะ เราไม่สามารถควบคุมได้ทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น Magrood อยากให้ ลองเชื่อมั่นว่าทำดีแล้วมันดี ทำดีน่ะดีแน่ แต่อาจจะไม่ได้รับผลของความดีในตอนนี้นะคะ บางทีเราอาจจะถ้าคนที่เชื่อสายพุทธก็อาจจะมองว่าเราอาจจะมีวิบากเก่านะคะ เดี๋ยว Magrood จะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองแล้วกันว่าทำไม Magrood ถึงเชื่อว่าการทำดีนั้นมันดีนะคะ เมื่อ ต้นปีที่แล้วเกือบ1ปีเต็มๆที่ผ่านมานะคะ ประมาณวันที่10กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะคะ Magrood โดน ฉ้อโกงเงินบัญชีธนาคารนะคะ โดนฉ้อโกงเงินบัญชีธนาคารคือ ของบริษัท และบริษัทเนี่ย ที่เสียเปรียบนะคะ ก็คือว่าไอ้บริษัทเนี่ยเราจะไม่ได้รับความคุ้มครองในฐานะผู้บริโภค เพราะเราไม่ใช่ผู้บริโภคนะคะ มันเป็นบริษัท มันเป็นกิจการ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีอะไรตรงนั้นคุ้มครอง แล้วณตอนนั้นนะ คือ เพียง ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งค่ะ1ชั่วโมงครึ่งนะคะ เงินที่หามากี่ปีกี่ปีตั้งแต่เปิดบริษัทมาเนี่ยนะคะ สะสมมาตั้งแต่เปิดบริษัทมาเนี่ย ปรากฏว่าไม่ได้ร้องไห้นะคะ คันจมูก <laughs> ปรากฏว่า เขาเอาไปเกือบหมด เขาเหลือไว้ให้ Magrood พอที่จะจ่ายค่าเงินเดือนตัวเอง1เดือน แล้วก็จ่ายภาษี1เดือน คือเหลือไว้ให้เราใช้ได้1เดือนน่ะ เอาไปหมดเลย เอาไปหมดเลยนะคะ แต่ Magrood ก็ยังณตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ย่อท้อ ไม่ได้ย่อท้อ และไม่ได้มีข้อกังขาด้วยว่า เอ้ย ทำดีแล้วมันได้ดีจริงหรือนะคะ Magrood ณตอนนั้น Magrood ก็คิดว่า โอเค ก็ ตอนที่เราหาเงินมาเนี่ย เรามีความสุขตั้งแต่ตอนเราทำงานหาเงินแล้วนะคะ รายได้พวกนั้นเนี่ยนะคะ มาจากการทำงานล่าม แล้วก็การสอนออนไลน์นะคะ ที่โดนเขาโกงไปเนี่ยนะ ก็มันก็มาจากธุรกิจที่ Magrood ทำกัน แล้วตอนที่ Magrood ทำงานล่ามก็มีความสุข ตอนสอนออนไลน์ก็มีความสุข แล้วเงินที่เก็บไว้เนี่ย ก็ตั้งใจว่าจะเก็บไว้เพื่อให้ตัวเอง เพื่อ ที่ทางบ้านจะได้ไม่ลำบากเวลา Magrood ไปบวชนะทุกขั้นตอนมันเป็นกุศลหมดเลย คือความรู้สึก มันมีแต่ความรู้สึกดีๆ ทั้งตอนหาเงินมา แล้วตอนที่ได้เงินมาแล้ว และตอนที่มีเงินค้างอยู่ในบัญชีธนาคาร มีความสุขตลอดทาง เพราะฉะนั้นพอเงินหายไป Magrood ก็ไม่ได้เสียใจ ไม่ได้เสียใจมากมายนะคะ ก็คือโอเค เป็นบทเรียนนะคะ อันนี้แจ้งให้ทราบว่าเราต้องตั้งจิตให้ถูกว่าทำดีนะมันดีนะคะ ส่วนผลที่เราเจอตอนนี้เนี่ยนะคะ สิ่งที่เราเจอตอนนี้ถ้าทางธรรมะ Magrood ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็นผู้เดินทางเฉยๆนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นวิบากเก่า คือสิ่งที่เราเจอที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราตรงนี้เนี่ยค่ะ มันเป็นผลของสิ่งที่เกิดในอดีต ส่วนปัจจุบัน เนี่ยนะคะ ถ้าเรามีสติ เราจะใช้สติตัวนี้เนี่ย ช่วยในการสร้างวิบากใหม่ สร้างกรรมใหม่ทำสิ่งใหม่ นะคะ สมมุติว่าพูดว่ากรรมการกระทำ เราเผชิญวิบากเก่าใช่ไหม เผชิญผลของอดีตนะคะ เราเผชิญผลของอดีต แล้วถ้าเราไม่มีสติเนี่ย เราก็อาจจะ ทำไม่ดีอย่างเช่น สมมุติว่าโดนด่ามาเราด่ากลับอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆการที่เราโดนด่ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นผลในอดีตของเราเราอาจจะเคยด่าเขาไว้หรือยังไงนะคะมันเป็นผลมันเขาเรียกว่าวิบากเก่าถ้าเราไม่มีสติเราก็จะสร้างกรรมใหม่ทำให้มันเกิดวิบากใหม่ในอนาคตที่มันก็จะแบบวนกลับมาที่เดิมเป็นวงจรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรามีสติแล้วก็เชื่อมั่นว่าทำดีน่ะมันดีถึงไม่ได้ดีตอนนี้แต่มันก็จะเป็นการสร้างกรรมใหม่ที่จะให้วิบากใหม่หรือผลของกรรมใหม่ที่จะเป็นดีนะคะมันกลับมาแน่นอนแต่ยังไม่รู้ว่ามันจะกลับมาตอนไหนนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะยกตัวอย่างเช่นอันนี้บางคนอาจจะคิดว่าก็ใช่สิก็พูดได้สิจริงๆแล้วชีวิต Magrood ก็โดนวิบากมาเยอะนะคะเอาล่าสุดปีที่แล้วเลยนะคะเปิดศักราชใหม่ผ่านไปได้1เดือน1เดือนนิดๆ1เดือนกับ1สัปดาห์ครึ่งนะคะก็โดนฉ้อโกงเงินไปจนเหลือเงิน แค่พอใช้1เดือนสำหรับบริษัทนะคะจ่ายเงินเดือนตัวเองจ่ายค่าบำนาญค่าประกันค่าภาษีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรหาใหม่ได้เพราะเชื่อว่าเรามีศักยภาพความรู้มันยังอยู่กับเรานะคะความรู้ยังอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเราเอาความรู้นี้มาสร้างรายได้ใหม่ได้นะคะอันนั้นคือสิ่งที่ Magrood เชื่อนะแล้วการที่ถูกโกงตรงนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ Magrood ย่นย่อที่จะทำความดีตามที่ตั้งใจไว้นะคะปีที่แล้วเนี่ย Magrood ตั้งใจว่าจะ จัดคอร์สภาวนาแต่ว่าไม่สามารถที่จะจัดได้เนื่องจากสถานการณ์โควิดแล้ว Magrood ก็เห็นว่ามีการ พิมพ์หนังสือแจกนะคะให้ร่วมเป็นเจ้าภาพได้ Magrood ก็ทั้งๆที่โดนโกงไป <laughs> เมื่อต้นปีนะคะแต่เรายังศรัทธาในความดี Magrood ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์หนังสือแล้วก็แจกจ่ายให้กับคนที่ต้องการนะคะแล้วต่อไปแล้วตอนช่วงปลายปีก็มีการ ถวายเงินเพื่อสร้างกุฏินะคะให้สะดวกต่อผู้ที่จะมาภาวนานะคะที่วัดจะได้มีที่ภาวนามากอันนี้ไม่ได้พูดเพื่ออวดนะคะแต่ต้องการจะบอกว่าเราอย่าให้อุปสรรคเนี่ยเราอย่าให้อุปสรรคมาขัดขวางการทำความดีของเรานะคะถ้าเราตั้งใจที่จะทำดีทำไปเลยอันนี้คือสิ่งที่ Magrood ได้เรียนรู้นะคะโดยเฉพาะช่วงโควิดนี้นะคะได้เรียนรู้ว่า อย่างเช่นเนี่ยนะคะเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย Magrood อยากจะไปยิมก็ไม่ไปสักทีนะคะจนมาอยู่ๆเจ็บคอมากไอพอไออย่างนี้เราก็ไม่กล้าออกไปสู่ เราไม่กล้าไปเจอหน้าประชาชีเพราะเรากลัวจะเอาเชื้อไปแพร่ให้เขาก็เลยคิดว่าโห อดไปยิมหลายวันเลยก็เลยเรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าอยากทำอะไรทำเนี่ย Magrood อยากจะไลฟ์นะคะมีเรื่องที่อยากจะไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์พอเจ็บคอก็ไลฟ์ไม่ได้ทำให้เห็นว่าเฮ้ยถ้ายังสภาพดีอยู่นะถ้าตื่นขึ้นมาแล้วร่างกายยังสมบูรณ์อยู่เนี่ยนะอยากทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ทำไปเลยนะคะโอเคแล้วโครงการที่3ที่ทำปีที่แล้วนะคะก็คือโครงการ พาน้องนักกีฬาฟลอร์บอลทีมชาติไทยไปท่องเมืองสต็อกโฮล์ม อันนี้เป็นโครงการที่ไม่ได้ตั้งใจ คือว่าน้องๆเขาซ้อมกีฬาหนักมาก แข่งกันหนักมาก แล้วเสร็จแล้วมีวันหนึ่งที่เขาฟรี เขาว่างนะคะ ไม่ต้องแข่ง แล้วน้องๆเขาอยากไปเที่ยวสต็อกโฮล์ม แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด ช่วงนี้ก็โควิด ก็เลยนั่งรถไฟไปไม่สะดวก พอไม่สะดวก Magrood ก็คิดว่าโอเค เราเพิ่งโดนโกงมานั้นอันเรื่องอันนั้นจบไป แต่เรื่องที่เราอยากจะให้น้องๆได้ไปเที่ยวเนี่ยนะคะ แล้วเรามีกำลังที่พอจะช่วยได้ Magrood ก็เลยอาสานะคะ จัดรถ เช่ารถเหมารถพาน้องๆไปเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปปะปน ไม่ต้องไปใช้รถไฟปะปนกับคนอื่น เพื่อลดความเสี่ยงในการติดโควิด ซึ่งก็โชคดีที่พี่สมพิษเนี่ยนะคะ ช่วยดำเนินการจัดการ เช่ารถให้ติดต่อ Magrood ไม่ถนัดในการติดต่อจองอะไรนะคะ ไม่ชอบด้วยไม่ถนัดด้วย พี่สมพิษจัดการให้ได้รถด่วนเลยนะคะ แล้วก็มาเป็นไกด์ให้ด้วยนะคะ มาเป็นไกด์อยู่กับเรา แล้วก็ขอบคุณ พี่น้องชาวไทยในอุปซอลานะคะ ที่ร่วมกันดูแลน้องๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆคนไทยในสต็อกโฮล์มด้วยนะคะ ที่น้องๆนักกีฬาเนี่ยเขาอยากจะทานแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> นะคะ มาอุปซอลาแล้วแบบว่าคนไทยที่นี่นะใจดีมาก เลี้ยงอาหารไทยเยอะมาก แล้วน้องอยากทานแฮมเบอร์เกอร์ ก็เลยมีพี่ๆน้องๆที่สต็อกโฮล์มนะคะ รวบรวมเงินกัน แล้วก็ฝากพี่สมพิษมา แล้วก็เลี้ยงแฮมเบอร์เกอร์น้องนะคะ ตรงนี้ Magrood อยากจะบอกว่ายึดมั่นในความดีนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม ถ้าเราตั้งใจที่จะทำความดี ตั้งใจที่จะทำประโยชน์ ทำต่อไปเลย ทำต่อไปเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อทำดีความดีเกิดนะคะ โอเคนะ ถ้าเราตัดคำว่าได้ออกไป ทำดีได้ดีเนี่ย ตัดคำว่าได้ออกไป แล้วเราจะรู้คำตอบนะ พอยกตัวอย่างสถานการณ์อื่นนะคะ ที่ว่า ทำดีแล้วมันได้ดีจริงหรือเนาะ เมื่อปี 2018 Magrood ไปบวช เห็นขำมาก เห็นรูปนี้แล้วขำมากนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบกแนวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ คนที่บ้าน ลูกพี่ลูกน้อง ญาติที่รู้จักสนิทก็จะบอกว่า Magrood เนี่ยแปลกๆนะคะ คิดแปลกๆ คือตอนที่ไปบวชเนี่ยนะคะ คนอื่นเขาก็จะหันหน้า นั่งสมาธิหันหน้าเข้าสู่ทะเลใช่ไหม แต่ Magrood เนี่ยนะคะ ไม่ใช่คนที่ต้องการจะเดินสวนกระแสนะ แต่ว่าหันสู่ทะเลแล้วแสบตาค่ะนะคะ เป็นคนรูม่านตา กว้างกว่าปกตินะคะ ก็เลยหันไม่เหมือนชาวบ้านเขา แล้วก็ไม่ได้แคร์นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เบียดเบียนใคร พอไปบวชเสร็จแล้วกลับมา อันนั้นปี 2018 เนาะ พอบวชเสร็จแล้วกลับมาเนี่ย ชีวิตทุกข์ ทุกข์ ทุกข์ ทุกข์แบบทุกข์ ทุกข์สุดๆค่ะ ทุกข์สุดๆนะคะ 2018 ไม่จบความทุกข์ต่อมาถึง 2019 นะคะ ความต่อมาถึง 2019 ทั้งปี จนกระทั่งช่วงปลายปี 2019 นี่คือทุกข์สุดๆ จนถึงขั้นร่างกายมันไม่ไหวนะคะ Magrood ป่วยแบบชนิดที่ลุกขึ้นจากเตียงไม่ได้นะคะ แล้วขณะนั้นยังสอน ขณะที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะคะ ป่วยก็ยังสอนหนังสืออยู่ สอนตามปกตินะคะ เพราะว่าหน้าที่สำคัญ Magrood อยากจะฝากอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีความทุกข์นะคะ พยายามถ้าไหวนะ พยายามลุกขึ้นมาทำประโยชน์ ลุกขึ้นมาทำประโยชน์ ประโยชน์ให้ตัวเองก็ได้หรือประโยชน์ให้คนอื่นก็ได้นะคะ อันนี้มันเป็นตัวช่วย Magrood เยอะมากนะคะ เวลาทุกข์ให้พยายามทำประโยชน์ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องความทุกข์ตอนช่วงปีหลังจากบวชมานะคะ ปี 2019 ทุกข์มากจนถึงขั้น ลุกไม่ไหว ไม่สามารถที่จะเอาสังขารขึ้นมาได้ คุณแม่ฝรั่งมาช่วยดูแลลูก แล้วก็คุณแม่มาจะมาช่วย Magrood ลุกไม่ได้ค่ะ ถึงขนาดแบบนอนแบะติดเตียงเลยนะคะ แต่เป็นอย่างนั้นน่าจะอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ ไม่เกินนั้นค่ะ เพราะว่ามนุษย์แม่ทุกนานไม่ได้ค่ะนะคะ เพราะถ้าเราทุกข์แล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับลูกของเราได้ เคยได้ยินไหมมนุษย์แม่ห้ามเจ็บห้ามตายห้ามสายห้ามขาดห้ามป่วยนะคะ ก็เลย Magrood ก็เลยได้หน้าที่นะคะ ไอ้ความที่เราจะต้องเป็นเสาหลักให้ลูกทำให้ลุกขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ บางคนก็จะสงสัยเฮ้ยไปปฏิบัติไปบวชทำไมยังทุกข์อยู่เฮ้ยเป็นแค่เด็กเตาะแตะเดินเตาะแตะเหมือนเด็กอนุบาลนะคะโอเคก็ไม่มีอะไรอยากจะบอกว่า ความทุกข์ที่ผ่านเข้ามานะคะเราใช้มันเป็นบทเรียนเนาะทุกวันนี้เวลาที่ Magrood มีความทุกข์ Magrood ก็จะมองว่าอ๋อ เป็นบทเรียนไม่ให้เราเหลิงเป็นบทเรียนให้เรารู้ว่าเรายังฝึกไม่มากพอเราจะต้องฝึกอีกอันนี้สำหรับ Magrood นะคะสำหรับ Magrood สำหรับท่านอื่นๆนะมันมีเคล็ดลับที่ Magrood เคยใช้แล้วก็เคยแนะนำคนรู้จักด้วยนะว่าให้เขียน3อย่าง ทุกๆวันเนี่ยให้เราเขียน3อย่างที่เรารู้สึก ขอบคุณ ขอบคุณอะไรก็ได้3อย่างนะคะยกตัวอย่างเช่นตื่นขึ้นมา ขอบคุณที่ยังหายใจอยู่ ตื่นขึ้นมาขอบคุณที่สุขภาพยังแข็งแรง ขอบคุณอะไรก็ได้อย่างเล็กน้อยเล็กน้อยแค่ไหนก็ได้ให้เราเขียนทุกวันวันละ3อย่างนะคะต้องเขียนด้วยนะ เขียนด้วยอันนี้ Magrood ก็เคยใช้ตอนช่วงที่ Magrood มีความทุกข์ตอนช่วงหย่ากับพ่อของเด็กใหม่ๆแล้วแบบเครียดมากทุกข์มากนะคะเขียนวันละ3อย่าง นะช่วยได้ Magrood เคยแนะนำคนที่เขาเป็นซึมเศร้านะคะว่าให้เขียนส่ง SMS มาหา Magrood ก็ได้วันละ3อย่างพอเขียนไปสักพักเนี่ยมันจะเหมือนกับทำให้จิตเรามันไปคุ้นเคยกับสิ่งที่เป็นบวก สิ่งที่มัน รื่นเริงใจนะคะ เขียนถึงสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณนะคะแนะนำถ้าไม่รู้จะเขียนให้ใครนะคะเขียนส่งมาให้ Magrood ดูก็ได้นะ โอเคไหม อันนี้นะคะอันที่สองคือ ทำประโยชน์ นะคะ อันที่ทำประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเดินออกไปข้างนอกเห็นขยะเก็บขยะทิ้ง นะคะเวลาที่เราได้ทำประโยชน์เนี่ยเราจะมีความสุข เราจะมีความสุขนะคะ ทำประโยชน์แล้วก็ เดินรับแสงแล้วก็เดินรับอากาศบริสุทธิ์ อันนี้ช่วย Magrood ได้นะคะ ตอนช่วงที่ Magrood อาการแย่ตอนช่วงปี 2019 นะคะ 2019 มีคดีความเกี่ยวกับเรื่องลูกนะคะ กับพ่อของเขานะคะ เรื่องอำนาจปกครองบุตร ตอนนั้นเนี่ย Magrood ใช้วิธีอาบป่า ใช้วิธีอาบป่า คือไปป่าแล้วก็ไปนอน นอนสูดอากาศบริสุทธิ์ นอนอาบแดด นอนเวลาได้เข้าป่าเนี่ยมันเหมือนธรรมชาติ มันดูดความเครียด มันดูดความเครียดจากร่างกายของเราดูดความทุกข์ความเครียดออกไปนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ Magrood อยากจะให้ลองทำนะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้ออกกำลังกาย แต่การออกไปเดินเนี่ยมันก็ออกกำลังกายไปในตัวด้วยเนาะ นะคะ แล้วก็ เวลาที่รู้สึก จิตตกมากๆนะคะ อย่าอยู่คนเดียว ให้เขียนหาเพื่อนก็ได้ เขียนหาเพื่อน โทรหาเพื่อน นะคะ โอเคนะ เขียนหาเพื่อน โทรหาเพื่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆ เขียนหา Magrood ก็ได้ Magrood อาจจะไม่ได้ตอบ แต่อย่างน้อยๆก็เราได้เขียนระบาย นะคะ แล้วถ้าเป็นไปได้อีกอย่างนึง อุ๊ย มีหลายอย่าง อันนี้คือวิธีที่ Magrood ใช้นะคะ วิธีที่ Magrood ใช้อีกอย่างนึงคือ Magrood ฟังธรรมค่ะ เพราะพอเราต้อง คือธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย เราจะคิดวกวน คิดวนในอ่าง คิดวนในอ่าง คิดกลับไปกลับมา แล้วมันไม่ได้ดีขึ้น วิธีทำก็คือให้ความคิดเรามันมีที่เกาะ ให้จิตมันมีที่เกาะ แล้วถ้าจะเกาะก็ควรจะเกาะสิ่งที่เป็นกุศล ใช่ไหม ช่วงไหนที่ Magrood แบบว่าวุ่นใจมากๆ มันปั่นป่วนข้างในเนี่ย เรารู้สึกปั่นป่วนข้างในเนี่ยนะคะ Magrood ก็จะ ฟังธรรม ฟังธรรม เพื่อไม่ให้จิตมันหมกมุ่นกับความคิด นะคะ ให้จิตมันไปอยู่กับธรรม ให้จิตมันได้อาบ ได้ซึม ได้ชุ่มฉ่ำไปด้วยเสียงธรรม นะคะ โอเคเนาะ แล้วบางคนเนี่ยก็อยู่กับแฟน ซึ่งแฟนเป็นโรคซึมเศร้าหรือแฟนเป็นอะไร อันนี้ Magrood เห็นใจมากๆนะคะ เราก็พยายามพยุงตัวเองเนาะ พยุงตัวเอง โดยทำสิ่งเหล่านี้นะคะ ทำสิ่งเหล่านี้ แล้วก็อยากให้ระลึกไว้ว่าการที่มีคนทุกข์น่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปทุกข์กับเขานะคะ เพราะมันไม่ใช่ว่าความทุกข์แบ่งกันแล้วมันจะลดน้อยลงเหลือครึ่งนึงนะคะ อันนี้เราคนไทยเราจะเป็นเยอะมาก Magrood ได้เรียนจากพ่อแม่ฝรั่งนะคะ จากคุณแม่ฝรั่ง พูดเรื่องความทุกข์ Magrood บอกว่า คือแบบเราจะ ทุกข์ไปกับเขา แสดงความเห็นอกเห็นใจด้วยการทุกข์ไปกับเขา แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ช่วยเขานะคะ สิ่งที่เราทำได้ เราเห็นอกเห็นใจเขาได้ แต่ไม่ต้องทุกข์ไปกับเขา อันนี้สำหรับคนที่อยู่กับคนที่เขาทุกข์เนาะ ขอบคุณที่แชร์ประสบการณ์กัน ขอบคุณที่แชร์กันเนาะดีมากเลยค่ะ ดีมาก เพราะของ Magrood ก็จบแล้วนะคะ มีที่ Magrood ทำก็คือทำตามนี้ นะคะ ย้ำอีกทีนะ เขียน3อย่างที่เรารู้สึกขอบคุณทุกวัน ถ้าไม่รู้จะส่งไปให้ใครส่งมาให้ Magrood ได้นะคะทำประโยชน์กับตัวเองก็ได้ประโยชน์กับคนอื่นก็ได้นะคะ ออกไปเดินรับแสงแดดรับอากาศบริสุทธิ์แสงเนี่ยมันสำคัญมาก สำคัญมาก ถ้าเราไม่เจอแสงเนี่ยเครียดนะคะ แล้วก็ฟังธรรมเพื่อให้จิตใจเราไม่หมกมุ่นอยู่กับความคิด เพราะว่าความคิดเนี่ยมันแบบปรุงแต่งไปเรื่อยๆ มันลากเราไป มันลากเราไป ลากเราไป ไปไหนต่อไหนนะคะ ถ้าไม่อยากโดนลากไปให้ฟังธรรมหรือฟังสิ่งดีๆนะคะ Magrood คิดว่าฟังธรรมน่าจะง่าย ถ้าฟังบทเรียนออนไลน์อาจจะเครียดเกินไปนะคะ ฟังธรรม ฟังธรรมสบายๆ มีคนบอกไม่มีเวลาทุกข์เลยค่ะ อยู่กับตัวหนังสือทั้งวัน นะคะ โอเค เดี๋ยวดูซิ มี เพื่อนๆ ใครที่มีประสบการณ์จะแบ่งปันเพื่อน แบ่งกันมาได้นะคะ แล้วก็ในห้องเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะ มีเพื่อน ที่ให้ความอบอุ่นให้พลังบวกกันเยอะ เข้ามาคุยกับเพื่อนๆได้ในห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันหนึ่งมีพี่คนหนึ่ง Magrood ประทับใจมากเนาะ โทรคุยกัน แล้วรู้สึกดีมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าพี่กลับมาสู้เหมือนเดิมแล้วนะคะ มีคนบอกว่าทำดีดีแน่นอน ส่วนผลเป็นเรื่องนอกเหนือจากการควบคุม เราจึงควรปล่อยวางอย่าคาดหวัง เพราะยิ่งคาดหวังยิ่งทุกข์ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะคะ อันนี้เรามา เนาะ Magrood เขียนแบบนี้เนาะ ทำดี ทำดี ดีนะคะ ตัดคำว่าได้ออก ตัดคำว่าได้ออก เพราะเราได้ยินได้ฟังมาผิดๆว่าทำดีมันจะต้องได้ดี คือเพราะถ้าเราใช้คำว่าทำดีได้ดีเนี่ย เราจะมีความคาดหวังว่ามันจะต้องได้ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย มันเป็นไปตามปัจจัย แล้วปัจจัยเนี่ยมันมีหลายอย่าง เป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็เยอะนะคะ ยกตัวอย่างสมัยก่อนเนี่ยนะคะ Magrood จะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก สูงมากจนทุกข์ เพราะเราเชื่อว่าถ้าเราทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วผลมันต้องออกมาอย่างนี้ ติดจากตอนเรียนนะคะ ตอนเรียนเป็นคนที่ตั้งใจเรียน ไม่ใช่เด็กเก่ง ไม่ใช่เด็กหัวดีอะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่เป็นคนตั้งใจเรียน พอเราตั้งใจแล้วทำแล้วมันได้ นะคะ บรรลุผล แล้วพอเติบโตมามาใช้ชีวิตในการเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไร เราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่ามันสามารถแบบคาดหวังได้ แล้วเป็นคน กดดันตัวเองเยอะบอกว่าถ้าเกิดประสบความถ้ามันประสบความล้มเหลวมาเราก็จะคิดว่าเป็นเพราะเรายังทำได้ไม่ดีพอเราต้องทำให้หนักขึ้นสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วถ้าสมมติว่ามันดีก็จะคิดว่าโอ๊ยไม่ใช่เราหรอกเป็นเพราะคนนั้นคนนี้ยกความดีให้คนอื่นหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนหลังพอไปบวชมาสิ่งที่ Magrood ได้เรียนรู้นะคะคือว่า มันมีปัจจัยไม่กี่อย่างที่เราควบคุมได้ที่เราทำได้ นอกนั้นน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยร้อยแปดพันเก้าชนิด นะคะ อ๋อ โอ้ โอ้ขอบคุณมากค่ะที่แบ่งปันบอกระดับของความทุกข์มักจะขึ้นอยู่กับระดับความคาดหวัง นะคะโอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาแบ่งปันกันนะคะมีอะไรอีกตอนนี้ เหมือนเราฟังธรรมแต่ถ้าเราเริ่มทำจะเห็นแสงสว่างของธรรมชาติอันนี้เห็นด้วยนะคะถ้าใครที่อยากจะนั่งสมาธินะคะก็ติดตาม Facebook ส่วนตัวของ Magrood ก็ได้ Magrood ไม่ค่อยได้รับคนเป็นเพื่อนนะคะ ติดตามตรงนี้ Magrood เวลาที่ Magrood นั่งสมาธินะคะ Magrood ก็จะประกาศว่าเชิญนั่งสมาธิพร้อมกันนะคะนั่งสมาธิทางไกลหลับตาก็เหมือนนั่งใกล้กันนะคะพอหลับตาเนาะลองค่อยๆค่อยๆนั่งสมาธิเพราะว่าจริงๆยาเม็ดดีที่สุดที่แก้ ปัญหาเรื่องความทุกข์ได้ทุกชนิดเนี่ยคือการภาวนาคือการภาวนา ไม่ได้หมายความว่าพอภาวนาแล้วจะไม่เผชิญกับอุปสรรคจะไม่เผชิญกับความทุกข์นะคะภาวนาแล้วสิ่งที่มากระทบเราเนี่ยมันก็มีมาเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ เราจะไม่จมลงลึกแล้วเราจะไม่จมนานยังทุกข์เหมือนเดิมแต่ว่ามันจะต่างตรงที่ว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอย่างนี้เลยมีอะไรมากระทบเราก็กระเทือนขนาดนี้เลยนะคะแต่พอเราภาวนาเริ่มภาวนาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ มันไม่แบบสุดโต่งมากเหมือนเมื่อก่อนนะคะตรงนี้ช่วยได้จริงๆนะคะช่วยได้จริงๆที่พูดก็พูดในฐานะผู้เดินทางยังเตาะแตะอยู่นะคะใช่มีคนบอกถึงทุกข์ก็ทุกข์น้อยลงใช่ใช่จริงค่ะมันจะทำให้เรา ไม่จมไปกับความทุกข์มากเหมือนเมื่อก่อน นะคะมันจะทำให้เรายอมรับ ธรรมชาติได้มากขึ้น เข้ามาตอนใกล้จบแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์อีกทีในอนาคตนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะช่วงนี้มีแดดรีบออกไปรับแดดวันนี้ Magrood ก็ไปรับแดดค่ะมีอาการหิวแสงอย่างแรงกล้านะคะออกไป และไม่ได้ไปเดินแบบตรงที่ใกล้ตึกนะไปที่สนามฟุตบอลเลยค่ะไม่มีใครนะคะไม่มีใคร ยืนอย่างนี้ค่ะ รับแดดมีความสุขมากนะคะ โอเค วันนี้ไลฟ์นี้พอเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ